สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ เราอยู่กันในธีม patch ใหม่นะครับผมหรือ New Patch นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Sprint อ่าเจ้า skill Challenger Sprint เนี่ย skill สมมติเรา slow ไปเนี่ยจะมีผลต่อตอนที่เรากด Sprint เนี่ยแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็หากเราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้เนี่ยเราจะวิ่งเร็วบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมกับของที่เรามีอยู่เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับง่ายๆคือ Sprint ปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมจากของเก่าเนี่ย ก็ลงโป่งๆอ่ะ แล้วผมจะเอามาใช้กับตัวละครซูเปอร์แมนนะครับ ปกติซูเปอร์แมนเนี่ยจะมี flicker sprint อะไรต่างๆนะครับผม แต่ผมก็น่าจะ flicker ไม่น่าจะได้ใช้แล้วครับ จะได้เห็นซูเปอร์แมนไถแบบว่ารัวๆปืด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  เดี๋ยวเราไปดู item มันก่อนเลยครับผม ชิ้นแรกที่ผมจะใช้นะครับเป็น Broken Spear นะครับปกติแล้วเขาจะออกแท้งกันใช่ไหมแต่ผมไม่ไม่ออกแท้งนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยเราจะล้วง Assassin Carry Mage ได้ง่ายนะครับมันคือมันเล่นง่ายสำหรับ rank นะครับ Odin Will ไกอาสองชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มความเร็วนะครับทำให้พอเครื่องเราตกปุ๊บหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมีความเร็วขึ้นที่มากพอที่จะเก็บหลอดเก็บเกจใหม่นะครับผมสองชิ้นท้ายเป็นตัวยื้อนะครับอาจจะเป็นล็อก shield แล้วก็ amulet นะครับเผื่อเราแบบออก fight แล้วไปรีแล้วก็มาเล่นต่อนะครับพลังแฝงผมใช้เป็นผีเสื้อนะครับผมพลังแฝงรองเนี่ยใช้เป็นลด cooldown skill Challenger ลงนะครับเราใช้ Sprint บ่อยมากครับดังนั้นเราต้องเอาตัวนี้มาเพราะว่ามัน เราใช้ Sprint บ่อย rune rune เป็น Golden Body Assassinate แล้วก็ p o w a t นะครับไปไปรับชมกันว่าซูเปอร์แมนกับ Sprint patch ใหม่มันจะโหดแค่ไหนนะครับผม
Welcome to Arena of Valor.
เวลหนึ่งนะครับซูเปอร์แมนเนี่ยอย่าลืมมาคุมเลนกลางนะครับเพราะว่า
Minions will be deployed in five seconds.
ตัวของเขาเองเนี่ย มันวิ่งมันวิ่งเข้าเลนกลางได้ไวที่สุดนะครับ ulti ซูเปอร์แมนสิบวิแล้วก็ Sprint เนี่ยอยู่ได้นานถึงสิบวินะครับดังนั้นเราจะกดคู่กันนะครับเวลาเรากดใช้นะครับอ่าเรามาคุมเลนกลางให้เพื่อนครับแล้ว ก็วน
I fight for truth and justice.
วนวน ไม่มีอะไรครับอ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุมกลางเฉยเจอมูลาดเนี่ยข้อควรระวังเนี่ยคือมันเก่งครับมันแรงทั้งเก่งทั้งแรง เราวุ่นวายอยู่กับ creep เราก็รีบไปดีกว่า
Deeds make the man.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เขาจะพุ่งมาหาเรานะครับเพราะว่าเขาอยากได้เลือดเราคืนนะครับ เราค่อยๆถ่ายไปครับ
Do what's right.
Nice assisting.
คือถ้าเราเข้าใกล้ฮีโร่เนี่ยมันจะมี sense บอกเห็นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
The enemy tower.
Shake it off.
Rally! Attack!
ไปช่วยเพื่อนนะครับ
Slayer have
โอ้ยตัวเราชนะมูราดได้ไงวะเนี่ยผมก็งงไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะชนะนะ
An enemy has been defeated.
จะอ้อมอ้อม อ้อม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 
I fight for truth and justice.
An ally has been defeated.
อ้อมอ้อม มันวิ่งเร็ว แล้วก็
Up, up and away.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Focus Dragon has been defeated.
No more holding back. Huh.
โอเค นี่แหละคือความเก่งของซูเปอร์แมนทลายไฟ มาทีคือวงวงระเบิดอะผมกด sprint ไปเลยนะผมจะไม่กดพร้อมกันนะเนี่ยผมว่ากดไปเลยมันก็แบบหาจังหวะเล่นได้ง่ายขึ้นนะ
I will protect the innocent.
สำหรับ sprint มันนานมากครับสิบวิคือมันนานจริง
Beware of the brush.
อ่าฟันไปแล้วด้วยมึง
Never give up.
Our Dragon Lane Tower is
โอ้ โหซึมเลยไอ้นี่เล่นมูราดโดนซูเปอร์แมนฆ่าอีก
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เลือดมันน้อย ไง ไม่กลับบ้านกลับช่องอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรปามา
Make the man.
อ่ะ wave นี้ดูดิดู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  cooldown sprint sprint เนี่ยเรา cooldown แค่เจ็ดสิบแปดวิอ่ะเจ็ดสิบหกวินะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า วิเท่านั้นนะครับคือผมเอาไอ้เจ้า
Huh.
รถ cooldown Challenger มามัน cooldown แค่เจ็ด เจ็ดสิบหกวิเท่านั้นเอง cooldown ไวมาก
Do what's right.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Shake it off.
Slayer has been defeated. Beware of the brush.
ผมไม่สู้หรอกครับ คือผมให้เพื่อนเล่นนะครับเราเป็นตัวป่วนซะมากกว่าอ่าตัวป่วนป่วนแบบป่วนมากๆเลยนะ
Retreat!
เสร็จแล้วขึ้นโบนเห็นปะมันเดินไม่ทันเราครับเราเดินเร็วเราเดินเร็วมากครับ
An ally has been defeated.
เราจะไม่เน้นคู่สู้สู้กันในเลนเลยครับสำหรับซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมน sprint เนี่ย
I fight for truth and justice.
The Iron Defense Line has disappeared. Send in the ballista.
An enemy has been defeated.
สายเพนมันเก่งเกินไปว่ะตัวละครเพน
Double kill. An ally has been defeated.
ไม่วุ่นวายกับมันดีกว่าเดี๋ยวให้เราไปวุ่นวายปุ๊บเสีย sprint เลย
Beware of the brush.
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่มีเพนแต่ทีมเราแพ้หรอถามจริงเฮ้ยเดินไปการดีกว่าไฟ wave นี้
I will protect the innocent.
Double kill.
มันเดี๋ยวเผื่อจะได้กาลีได้ได้ flicker กาลีเฉยไอ้กาลีบอกเอ้ามาทำไมเนี่ยสี่ flicker เลยแต่ว่าเราคุมแม่น้ำ เราจะแบบพยายามคุม
I fight for truth and justice.
แม่น้ำไว้อะ
Dragon has been defeated.
No more holding back.
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Onslaught.
Defend the Nexus.
เดี๋ยวเพจน่าจะโดดมาเปล่า
Shut down.
ไปแล้วเราไม่อยากจะโดนเหมือนมูลาที่บ้านช่องไม่ค่อยกลับ ผมจะเล่น Broken Spear มาก่อนเนี่ยดังนั้นเนี่ย มันมันจะบางนะครับมันจะบางมาก
Do what's right.
ว้าว อะไรเนี่ย
Dark Slayer has been defeated. The enemy Dark Slayer has been summoned.
Your tower has been destroyed.
Rally!
An enemy has been defeated.
เราไปปิดตูดครับช็อตนี้
An ally has been defeated.
ว่าช็อตนี้ช็อตโชว์ของเรา
Enemy double kill.
โชว์เรา
Shut down.
Sky.
Double kill.
<laughs>
Triple kill.
Toasty.
ไถเดียวไถเดียวมันวางจอยเลย
Nice assist.
โดนไปทีเดียวแม่งปล่อยแล้วไปแล้ว โดนซูเปอร์แมนไถควักกะปิมาขนาดนี้
No one is above the law.
อ่ะได้บน
Your team has destroyed a tower.
Do what's right.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
Attack the enemy tower.
ซูเปอร์แมน
Your team has destroyed a tower.
stat มันโหดไอตัว ดี ซี อ่ะผมผมพูดตรงๆ stat มันโหดเดี๋ยวจะ rework ก็นี่ใช่ไหม
Onslaught.
patch หน้าไม่น่าจะรอดนะครับ ดี ซี เนี่ยเหลือไม่กี่ตัวแล้วเหลือซูเปอร์แมนวันเดอร์
Your team has destroyed a tower.
Deeds make the man.
พร้อมการเรียนมาโดนเราปุ๊บเป๋เลย อ่ะโดนฟังเร็วหลังช็อตนี้ไปอีก
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. I want a hug. Onslaught. Double kill.
โอ้เดี๋ยวสปีดสี่
Shut down.
แต่ไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัวจะไปแต่อย่างใด
Enemy double kill.
เราก็ไปดันเลน นี่เล่นชิวๆชิวๆครั
No one is above the law.
บ เฉย
Retreat!
An enemy has been defeated.
ผมย่ำแวนให้ได้นะเว้ย
Do
Shut down. Double kill.
ครับ
Bloodbath.
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ปัง
Ultimate.
<laughs> สิบล้อสิบล้อชนเมื่อกี้
Holy Dragon has been defeated.
Deeds make the man.
Retreat!
Shake it off.
Retreat!
อุ้ยเฮเลนฮิวเลือดเต็มเลยเหรอ โอเคเราก็รีเลือดครับอ่าป่วนไฟเสร็จรีเลือด คือตัวละครมันเป็นตัวตัวป่วน
Beware of the brush! Rally! Ultimate is ready.
เฮ้ย
I will protect the innocent.
ปังตาย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ผักเพ นเป็นไง ให้อีกรอบหนึ่งได้ไหม
An ally has been defeated.
ต่อต่อเพื่อนต่อต่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้องเพื่อนอย่าเพิ่งร้อง
Onslaught.
Heating up.
เหลือใครเหลือมูลามูลาอยู่นี่เอง เหลือมูลาดกาลี หืมกาลีน่าจะแบบ มันมาอีกแล้ว ปัง ปัง <laughs>
Never give up.
Shut down. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับผมสำหรับซุปเปอร์แมนสุพีมนะครับ
Victory!
Easy ซูเปอร์แมนกับ Sprint ของเขานะครับผมผมบอกเลยว่าอย่าลืมเอารถ cooldown Challenger มานะครับผมบอกว่าแม่งเหลือแค่เจ็ดสิบหกวิ มันไวมาก skill Challenger ของเรานะครับไม่ เอ็ม วี พี นะครับผมแหมเสียดาย damage ไม่น้อยนะ damage สิบเก้าจุดห้า เปอร์นะครับก็เป็นตัวทำ damage ได้ดีเลยนะครับผมก็เยอะกว่ามูลาดอะคือด้วยความที่เป็น Broken Spear ปกติแล้วเขาจะออกแทงกันเลยใช่ปะแต่ถ้าเราเป็น Broken Spear เวลาคนที่จะเข้ามาทำ damage เราอะเราพ่นปึ๊กต่อยหู damage แรงมากอย่างน้อยแม่งยังถ้ามันเจ็บเดี๋ยวมันก็ถอยเองแต่ถ้ามันแบบทำเราอยู่ฝ่ายเดียวแม่งไม่ถอยสักทีผมเลยออกเป็น Broken Spear ชิ้นแรกนะครับผมอ่ะ flicker cooldown สองนาทีแต่ Sprint ของเรา cooldown เจ็ดสิบหกวิเอา Sprint ของเราเนี่ยไปแลก flicker เขาหู easy ไม่มีอะไรแบบคุ้มค่าเท่านี้แล้วนะครับอ่ะก็ฝากซูเปอร์แมนไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมคุมเกมหนักๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอ๋อคลิปหน้าเป็น patch ใหม่เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ